ก็หรือว่าจั่งใดอ้ายแก้ว สาบแล้วก็สิแบบเฮ็ดหยังต่อบัดนี้ หรือว่าสิไปพุ่นเลยบ่
ก็ใส่บานประตู ก็ไปสิมาใส่บานประตูซื่อมีแต่
บานประตูนี่ก็มี FC เพิ่นถามมาอยู่ว่า มีประตูอยู่บ่เพิ่นว่า
อันบ่เที่ยงสิเอาเข้ามามื้อนี้แหละ
อ๋อแม่นบ่โอ้เอาก้อนดินตกเลย
โดย
แม่บุญเอาไปเฮ็ดหยัง
อ่ะหมากกะโพดลูก ไป
ขอขอบบุญขอบคุณเด้อแม่บุญที่เอามักสลี เก็บขนมให้น้องไอเดีย ความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มี เด้อ
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุผู้สุคนเนาะเพราะว่าอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่บุญมาคือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะมาพ้อกันอีกแล้วตอนเช้าๆมื้อนี้ มามื้อนี้ก็มาเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยมื้อวานนี่ได้โทรสั่งปูนเพิ่น โทรสั่งปูนเพิ่นบ่ฮู้ว่า จั่งใดเนาะเฮาก็เพิ่นเอามาส่งได้ยินว่าเอามาส่งแล้วแหละมื้อเช้านี้ สบุญก็เลยมื้อเช้านี้มาฮอดก็เลยแวะไปจ่ายเงินให้เพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะไปจ่ายอยู่ร้านเพิ่นเลยพี่น้องหากบ่ทันได้มาเบิ่งซ้ำว่า ปูนเพิ่น เอาไว้ไส แวะจ่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละพี่น้องเอ้ยแล้วก็สิบอกเนาะว่าจ่ายไปเท่าใดปูน7สอบ เห็นได้ทางเพิ่นว่าขึ้นราคาอีกเด้อว่าซั่นกระสอบละ 1,000 กีบ รวมแล้วก็เป็นกระสอบหนึ่ง 67,000 พี่น้องเอ้ยที่เฮาสั่งมาวานมื้อซืนนี่นั่น โตนหนึ่งนั่นน่ะมีแต่66บัดนี้เพิ่นว่ามันขึ้นราคาอีก เพิ่มเป็น 67,000 ว่าซั่น เฮาก็เลยแวะจ่ายเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็สิบอกเนาะว่าจ่ายไปเท่าใดปูน7กระสอบ จักเพิ่นเอาไว้ไสบุพี่น้องเอ้ยทางลูกสาวก็จักไปทางใด พู้นแหละเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งก่อนโอ้ไอ้แก้วก็บ่ทันได้ไปเนาะยังอยู่ในหั้นอยู่พี่น้องเอ้ยฝนก็ตกคือเก่าโอ้ย ไปยากมายากพี่น้องเอ้ยผู้ มืดครึ้มมาคือว่าแหละหน้าฝน บ่ตกก็บ่ได้ถ้าบ่ตกก็ข้าวแห้ง บัดผู้บ่เฮ็ดนาบัด บ่อยากให้ตกพี่น้องเอ้ยผู้เฮ็ดนาก็อยากให้ตกห้ำข้าวเนาะ ไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องเอ้ยทางน้องๆเพิ่นเฮ็ดฮอดขั้นใดแล้วเด้บัดนี้ มืดฝนคือเก่าพี่น้องเอ้ยโอ้น้องๆเพิ่น ไปก่อน เออควันกุ้มๆแท้อันนี้ สบายดีเด้อ เอ้ย ปลาเตอลาบปลาแต่เช้าแท้อันนี้ มันน้องใส่ล่ะคือใส่ชุดขาสั้นมานี่
เครื่องบ่แห้ง
โอ้ยคือว่าเนาะพวกนี้ ฝนตกอยู่จักเสียมันแห้งจังใดบุ มื้อนี้บ่ต้องซักดอก3มื้อจังซัก <laughs> มันตากบ่แห้ง ปลาเตอ โอ้
ใส่รถ
อ๋อ จักสอบนี่น้องละ เพิ่นเอามาส่งแล้วบ่ปูน โอ้ไว้ทางใดเลย โอ้ ทางไอ้แก้วก็ยังบ่ได้ไปเนาะโอ้ ขูดกอดๆอยู่ ทางน้องสายหล่า ผสมปูนสีสาบพี่น้องเอ้ยฝนตกเฮ็ดหยังก็ยากโอ้ ยังไปสร้างขูดกอดๆอยู่อะนะ
โดยสบายดี
<laughs> โดย ใช้มีสองคนนี่บ่มื้อนี้ ว้าวพอจะเงียบ
ฝนตก
เอาเข้ามาในแม่เจ้าก็ได้ฝนตกแข่งฝนจะได้
ฝนตกเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดบ่ได้มันว่าเปียกขาเปียกตลอด
แม่นแล้ว
มันบ่มี
เฮาสาบขึ้นไปก็ฝนมันสาดใส่มันก็โยดลงคือเก่าเนาะ
ความชุ่มเลย โดย
อันนี้ก็อาศัยว่าสาบ โอ้น้องๆเพิ่น
เอาฟังเห็นมันบ่เซามื้อยัง ไปกันเขาไปกันน้องเข็ม
โอ
ไปสาบ้เดือนน้องเข็มสาบ
เบิ่งข่าวอยู่ว่ามันตกจักมื้อซะ
ไปติดตามข่าว
บ่ได้ติดตามบ่แต่เก่าเจ้าคือติดตามอยู่
โดย
ขึ้นมานี่แม่เปียกได้
กำลังว่าสิออกไปนั่นน่ะ
ยังสิไปพุ่นอยู่บ่เจ้า
โดยสิไปถ้าบ่เซาสิเท บ่นั้นนั่น
เทเฮือนน้องโบบ่
ลอง โดย
ไปขึ้นทันได้โมงบ่ทางเฮือนน้องโบ
ยัง สังซีน่าจะเข้าตอนเช้านี่แหละ
เพราะเพิ่นทันได้มาบ่หลังมัน
โดย
อ๋อ
อัน รอลัดเอาสังกะสีอยู่ตอน
แม่นบ่
โดย
แต่ว่าสั่งแล้ว
บ่เตียงไปจ่ายเงินเรียบร้อยแล้ว
แบบมื้อนั้นได้เนาะมื้อเช้าแล้วเพิ่นมาส่งประมาณ10
โดย
โมง
น่าจะเป็นรอบเช้าแล้ว
แม่นเพราะว่าเฮาจ่ายเงินตอนแรกนี่เพิ่นต้องมาตอนเช้า กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
โดย
เฮ็ดได้กินซี้นหมูซื้อมาเมื่อวาน
ปิ้ง
ปิ้งกินแค่นี้แต่ปิ้งเนาะซี้นหมู
ย่างเอา โดย กับลวกผักลวกผักบุ้ง
อยู่พี่บ่เจ้ามื้อนี้ฮะสิไปอยู่
สิไปอยู่
สิปะสองคนไว้พี่
โดย
อ้าวบัดนี้ <laughs> สิปะสองคนไว้พี่ แว่จ่ายค่าปูนเพิ่นมื้อเช้านี่ ก็ ทางเฮาก็มีแต่สาบแล้วก็หรือว่าจั่งใดไอ้แก้ว สาบแล้วก็สิแบบเฮ็ดหยังต่อบัดนี้หรือว่าสิไปพุ่นเลยบ่
ก็ใส่บานประตู ก็ไปสิมาใส่บานประตูซื้อมีแต่
บานประตูนี่ก็มี FC เพิ่นถามมาอยู่ว่า มีประตูอยู่บ่เพิ่นว่า
อันบ่เตียงสิเอาเข้ามามื้อนี้แหละ
อ๋อแม่นบ่โอ
โดย บ่เตียงเพิ่นสิ้ซื้อเองบ่เคยเพิ่นมี FC ก็บ่ฮู้
โอ้ อาจสิทางเพิ่นเนาะบานประตูก็มีเพิ่นถามเฮามาว่า
โดย
สิถามเบาเตียงเด้อเพราะว่า วงกบเบาเตียงเป็นซูซื่อเพิ่นอาจสิมีอันประตูเฮาตอบเพิ่นไป
เพิ่นเว้าว่าสิเอามาให้
อ๋อ
เมื่อวานนี้มันเพิ่นคาแล่นเวียกเลยบ่ได้เอามา
หนูว่าเพิ่นเวียกหลายเด้อเดี๋ยวนี้กำลังสิเป็นนักร้องนี่เบาเตียง
เอาไปเวียก โดย อือฮึ
<laughs> ร้องเพิ่นสิติดตามฟังอันผลงานเพลงเพิ่นอยู่
โดย
เดี๋ยวสิปะสองคนอยู่พี่มื้อนี้
โดย
ก็ซื้อแนวกินแนวอยู่มาปะไว้ตู้เย็นแล้วให้ซุมน้องๆเพิ่นอยากไปเฮ็ดกินเอง สองคนนี้ มันฝนตกเนาะมันเฮ็ดยากเนาะไอ้แก้ว
โดย
อันนี้เจ้าสิไปเฮ็ดหยังซะบัดนี้อันนี้
สิ ถ้าคนเช่าก็สิเทพื้นตอนแลง
อ๋อ เทพื้นอยู่ไส
เรือนน้องโบ
สิเทพื้นก่อนบ่
โดยเทบ่อนมอกน้อยเลย
สิเทพื้นก่อนสระก่อนก่อ
บ่อนทางน้อยทางบน ระเบียง
โอ้ทางขึ้นนี่
ที่มีทาง โดย
พอได้ไว้อันเทผสมปูนบ่
บ่นั่งกินข้าว <laughs> โดย
โอ้มันบ่มีบ่อนอยู่เนาะ
มุงสิมุงตัวน้อยนั่นแหละก่อน แต่สังสีมาฮอดก็สิมุจัดการมุงเลยตัวน้อย
ใครอยู่เนาะมองพอได้ส้นเด้ฝนตก
โดย
โอ้บานประตูประเตียงสิเพิ่นสิมาส่งมื้อนี้
โดย
โอ
โดยเห็นเพิ่นเว้าว่าสิเพิ่นสิเข้ามาส่งมื้อนี้
้ โอ้
น่าจะเป็นเพิ่นเองแหละเห็นว่า
เพิ่นเองหั้นแหละ
โดย
เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งปูนเพิ่นก่อนเราจ่ายปูนเพิ่นน่ะเดี๋ยวโคโตเข้าไปเลาะเบิ่งทางในก่อนเด้อไอ้แก้ว
โดยโดย โดยโดย
นอนพี่บ่เมื่อคืนนี่
โดย
นอนกับน้องๆเพิ่นฝันดีอยู่บ่
ก็ดีอยู่
<laughs> ฝันยังเมื่อคืนนี่
นอนหลับโพด
<laughs> แล้วบ่ได้ฝันครับ
บ่ฝันครับ
<laughs> มาเข้าไปเลาะเบิ่งทางในกันเด้อ
เดี๋ยวไปเด้อสมุนเด้อ
โดยสวัสดีไอ้แก้วสิไปพูดเลยบ่น่ะโอ้อาซะ
เดี๋ยวสบายดีเด้อ โดย เพราะว่ามันพวกน้องๆก็ถ่าอยู่
โอ้ทางพูดเพิ่นกระถ่าแลสิไปพูดบัดนี้
โดย โดย
โอ้อะตามสบายอ้ายเดินทางปลอดภัย
โดย
อะทางไอ้แก้วเพิ่นก็สิไปพูด มีแต่น้องสองคนอยู่นี่ เพิ่น สาบด้านนอกพี่น้อง ฝนตก ด้านนี้ยังบ่ได้สาบนี่ถ้าแดดนี่เมื่อวานนี่ได้แต่ ด้านหลังสองหน้า อันเด้อ
ฮัลโหล
ทางน้องไซลากับน้องดาว
โดยมาฮอดแล้ว
สองคน
โดย
เรียบร้อย
เอา เอาสีแบบนั้น ใส่ทั้งสีเลยได้บ่ กับบ่ฮู้บ่ได้บ่ฮู้จัก
สับหนะนี่พี่น้องเอ้ย ฝนนี่ก็ตกพะโลพะงานพี่น้องตกแต่กลางคืนกลางเว้นแดดก็สิเฮ็ดเวียกได้อยู่
สีคือกันนั่นแหละสีแต่เขา โดย อันเขา
บ่สิเข้าไปเลาะเบิ่งทางในก่อน ข้างในนี่
เขามาบ้านนักสนอนเลย เขาหาเรื่องของหลังเนาะ
ทางไอ้แก้วก็ไปแล้วฝนตกห้ำทางไปแล้วผู้ ฝนตกพี่น้องเอ้ย
ตลาดเอาชั้นซีก่อนชั้นซีก่อน
อ๋อโดยแล้วสิตามไปเบิ่งน้ำอยู่ <laughs> เบิ่งเขาเบิ่งด้านในกันเบิ่งเด้อ เพื่อพี่น้อง ปูนเพิ่นพี่น้องเอ้ย นี่7 กระสอบ 7 กระสอบพี่น้อง นี่ เพิ่นเอาข้าวมาไว้ในเนาะเพราะว่าอยู่พุ่นมันเปียกพี่น้องต้องเอาข้าวมาพี่อันนี้ก็ทั้งน้องๆเพิ่นพากันนอนอยู่พี่ คือละพี่น้องเอ้ย ด้านในถือว่าแล้วเรียบร้อยพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วด้านใน สิโอ้ยใหญ่มุมนี่คือแหกมานแท้เนาะวันนี้ นี่น้องๆเพิ่น หามนี่ขึ้นมาพี่น้องเอ้ยเบิ่ง โอเค หามขึ้นมาเลยพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิมาขึ้นทางนี้ว่าซั่น ไป ไป
เนี่ยเบิ่งในถุงเข้าไป
อ่ะสบายดีลูกอีล่ะ
สบายดีแม่บุญ
มาแต่ทางเด้ออันนี้ หืม มาแต่ไสอะน่ะ
มาตะมัดผม
อ๋อ
มาตะมัดผม
มาแต่มัดผมโอ
เด้อ้
คือว่าไปถามหมู่เข้าโรงเรียนซะบ่ หึบ่ล่ะ เพิ่นสิลงมื้อใดแท้เรียนน่ะ
บ่ฮู้
อ้าวพ่อตู้คือว่าเจ้าไปถามหมู่ว่าสิลงเรียนมื้ออื่นว่าซั่น
น้องไอเดียไปเบิ่งหนัง
เบิ่งหนังหยังอะน่ะ
เบิ่งหนังแค่ วันอาทิตย์
อ๋อโดยไปพุ่นดูไปฝนตกมาพี่อีหล่ะซะ โอ้เจ้าอย่าไปกดไม้เลย เดี๋ยวมันสิผิดล็อกมัน ไปนั่งคุยกับลูกสาวก่อนจักบาทพี่น้องเอ้ย พี่ล่ะมานั่งพี่
ย้านฝนถึกไหม
โอ้ยยันฝนถึกแล้ว มานั่งดีๆลูก
ฮะ
หาฟ้าหมออัดหดเข่าใช้ฟ้าหมอ
ป่วยซื้อหวดใหม่นะพ่อ
โดย สบายดีเด้อคุณตู้ โดย
ผู้ใดซื้อให้คืองามแท้
น้องๆเพิ่นตากเสื้อแพรพี่น้องเอ้ยฮอดบ่แห้ง
บ่ผู้ใดซื้อให้ ซื้อหวดนะ
โอ้พี่น้องเอ้ย เด้อ อ่ะลูกชายพี่น้องเอ้ย
สวัสดี
อ้าว ใส่บาทนี่ เฮ็ดพี่เด้ออันนี้ ให้อีละคือนั่งอยู่เทิงลูก นะ เด้อ ไปถามหมู่เพิ่นว่านี่ได้โรงเรียนน่ะมื้ออื่นบ่
บ่ฮู้
หืม
บ่ฮู้
อ้าวบ่ได้ถามบ่ซั่น
บ่ได้ถาม
อ๋อกินข้าวเช้าแล้วบ่มื้อนี้ หืม กินแล้วข้าวน่ะ
กินแล้ว
กินกับหยังลูก
กินกับชิ้น
กับเส้นหยัง
จัก
แน่บ่จักฮอดซี้นหมูแม่บุญนี่ซื้อมาปะไว้ เจ้า ไปเบิ่งดู โอ้ เด้อไปเล่นแต่เช้าหลายเจ้าฝนตกมันจะได้แข่งฝนบ่สำบายเด้อ
โดย
เบิ่งในเสื้ออ้ายเพิ่นน่ะพากันตากฝนอยู่ ฝนบ่ฝน
ชื่อ แม่บุญบอกให้มัดผมสูงๆน้องไอเดียก็มัด
จังซั่นแหละผู้ใดเห็นย่างอยู่ผู้ใช้อันคาดผมเจ้าเด้ซะ
บ่มี
มื้อนั้นเด้เห็นคาดอยู่
ค่ะตัวคาดแนวใดวะ
เอ้าที่เจ้าคาดมื้อนั้นหั่นเด้
เก็บ
เอ้าอันกวดผมนะ อันกวดผมหั่นเด้
บ่รู้
เอ้าอันขาวๆนี่อันเจ้าคาดขึ้นนี่ เพิ่นเอิ้นหยังยางโค้งหั่นเด้ ลืมแล้วโอ้ลืมไวแท้
อ๋อ อันนี้
แม่นคาดขึ้น
โบ อันเนี้ย
อันนี้ถ้าแม่บุญเอิ้นอันคาดผมเอ้า นี่จังซี่แหละเห็นบ่ฮะ มันก็เป็นตาเด้นี่ยำยางอยู่ฮะงามไปเด้ นี่แม่บุญเอิ้นอันคาดผมอันนี้ฮะ
ขาดผล น้องอันเดียวขาดผลน้องอันเดียวบ่เข้าใจ
<laughs> เจ้าเอิ้นหยังคะอันนี้
โบ
เอิ้นโบ
โดย
หนาวบ่มื้อนี้ใส่ส้งขายาวมื้อนี้ อาบน้ำแล้วบ่มื้อนี้ สีแขวบ่มื้อนี้
สีแล้ว
สวยหน้าแล้ว
สวยแล้ว
จังซั่นล่ะตื่นนอนมาก็สีแขวสวยหน้า โอ้ไกลขึ้นฝนตกยิบๆพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เดี๋ยวแม่บุญสิไปเบิ่งทางอันอ้ายถ้วยทองเพิ่นเฮ็ดเวียกก่อนเด้ออ้ายล่ะเฮ็ดเวียกก่อนเด้อเด้อ
โดย โดย
โดยอ่ะนั่งอยู่นี่ท่าอาซั่นสบายดีลูกๆยัน สบายดีป้าลุงแน่
สบายดีปะลุง
โดยเนาะทางน้องไอเดียก็ได้พี่น้องเอ้ย พาเลาะมันก่อนพี่น้อง ด้านนี้ เพิ่นนั่นสระมื้อวานนี่ดีทอมันแดดตอนเช้า นะ แล้วเรียบร้อยทางนี้พี่น้องเอ้ย ยังด้านนี้ ยังสี่ด้านบัดนี้ ยังสี่ด้านเพราะว่าน้องๆเพิ่น ยังสี่ด้าน น้องๆเพิ่นนั่นสาบตัวนี้ขึ้นสุดก็ถือว่ายังสี่ หนึ่งสอง หนึ่งสองยังสามนี่สี่ โอ้ทางน้องละเบิ่งไป หาแนวมาให้เพิ่นนั่นกะน้องๆเพิ่น เราก็ซื้อแนวกินแนวอยู่มาปะไว้ตู้เย็นแหละพี่น้องเอ้ยให้น้องๆเพิ่นกินง่ายเนาะ ที่ละเบิ่งเอาเพิ่นก่อน อ้ายพุ่มพวงข่อยนี่ตากฝนแล้วอันนี้ เด้อให้ขนมน้องๆเพิ่น ไปกินก่อน อ่ะเดี๋ยวแม่บุญสิไปให้ทางอ้ายถ้วยทออ้ายหล่ากับอ้ายดา
ใจเด้อ
โดยคิดว่ามาข้าวโพดเจ้าก็ได้
กิน
เออแม่บุญมาให้ เดี๋ยวจะไปให้ไอ้ทางอ้ายเพิ่นนำ เป็นน้ำแข็ง
ไป
เอาก้อนดินตกเลย
แม่บุญเอาไปเฮ็ดหยัง
อ่ะมากระโพดลูก ไป
ขอขอบบุญขอบคุณเด้อแม่บุญที่เอามักสลี เก็บขนมให้น้องไอเดีย ความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเดินทางตลอดปลอดภัยขอให้ยืนเด้อขอให้แม่บุญรวยหัวมันนา ขอให้แม่บุญมาสำใดขอให้แม่บุญร้อยเท่าพันเท่าเด้อสาธุ
โดยไปเอาไปนั่งกินอยู่พุ่นลูกฝนตกไปเดี๋ยวแม่
มันสีขาวบ่
โบสีเหลืองลูกไปเข้าไปในแม่บุญเสียไปให้ไอ้หลากับไอ้ถ้วยไอ้ดาวก่อนไปย่างไปเร็วเด้อ
สีขาว
ไปไว้ฝนตกนะไปไว้ อ่ะฝนตกเลยฮะ เอาอันนั้นให้เพิ่นไปกินพี่น้องเลย นี่ให้ทั้งน้องดาวกับน้องหลา
โอ้ยขอบใจเด้อ
โด ยอ่ะกินค่อยกิน ยังบ่ได้ไปยังบ่ได้เอาอันนั้นมาให้กินสปอนเซอร์ โอ้น้องดาว ไว้เนาะน้องเคยน้องหล่าเนาะป๊อบ โอ้ ได้ โอ้ฝนพี่น้องเลย ตกหยาดตกตกมา อยู่สองคนเงียบเหงาได้น้องหล่ะเนาะ
โดย
<laughs> เอาคืน เอา โอ้พี่ โอ้ยปูนพี่น้องเลย เสียงโทรศัพท์เด้อโทรศัพท์ไปได้ดังอยู่ทางในพู เดี๋ยวมื้อเช้านี้เนาะเฮาก็ได้ซื้อสั่งปูนมาพี่น้องเลยโทรศัพท์ไปรับหน่อยแม่ของไผ
โดยน้องไหล
อ๋อน้องหล่ะบ่ อ่ะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเฮาสิไป อ่านเบิ่งบินอัน ซื้อปูนก่อนสั่งมามื้อเช้านี่ เพิ่นเอามาวานนี่บ่น้องหล่ะ
โดย
มาเมื่อวานนี่7 กระสอบ
วันตอนแรงวัน
ทันใจเนาะ เฮาก็สั่งมื้อนั้นนี่เอามาโตนนึงนี่ยัง66อยู่พี่น้องเอ้ยบาทเวจ่ายมื้อเช้านี่เพิ่นว่า โอ้บ่ได้บอกล่วงหน้าว่าซั่นปูนขึ้นอีก 1,000 กีบรวมเป็นกระสอบหนึ่ง 67,000 บาทนี่ เอามา7กระสอบพี่น้อง รวมเงินแล้วก็ 469,000 กีบ เวจ่ายเพิ่นมื้อเช้านี่เนาะแต่ตอนจ่ายก็บ่ได้ถ่ายเอาแต่บิลแล้วมาให้เบิ่ง ก็ จ่ายเป็นที่เรียบร้อย 469,000 กีบเนาะสบุญเวจ่ายมื้อเช้านี่พี่น้องเอ้ยเฮาสบุญกะเอาน้องเอ้ย เพราะว่า เฮาอยากให้มันทันกันนะพี่น้อง นี่แหละ จ่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง 469,000 กีบ 7 กระสอบเนาะเพราะว่ากระสอบหนึ่งนี่67,000ซื้อมื้อนั้นนี่66เพิ่นก็ขึ้นราคาพี่น้องเอ้ยโอเคพี่น้องเอ้ย พาพี่พาน้องเลาะเบิ่งส่ำนี้แหละมื้อนี้ฝนตกพี่น้อง เฮ็ดหยังก็ยากเนาะโอ้ยทางน้องๆเพิ่นก็สาบแต่ทางในแต่ทางหน้านี่จักสิเป็นจั่งใดแหละพี่น้องเอ้ยว่าฝนมันก็ตกบ่จักคือจักเซาเนาะ นี่แหละพี่น้อง
แผ่นด่างโพดจนว่าเนาะ
จ่ายแล้วพี่น้อง
แป้โทรศัพท์เจรุ่ง
แต่บุญก็สิเอา
แป้โทรศัพท์
แนวกินแนวอยู่ไปไว้ตู้เย็นให้น้องๆเพิ่นก่อน ซื้อแนวกินมาไว้คือเก่าคือเดิมหั้นแหละ นี่แหละพี่น้องซื้อผักแหน่ นี่ เอาไว้ให้สร้างเพิ่นพี่น้องเอ้ย เอามาไว้ตู้เย็นเอาไปไว้ตู้เย็นก่อนบัดนี้ ซื้อปีกปลาหมึกเนี่ยกับปีกเป็ดพี่น้องเอ้ย ไปไว้ตู้เย็นแนวกินอยู่ตู้เย็นเด้ออยากเฮ็ดเอาเด้อนี่เด้อมี มาไว้เฮ็ดกินอยากตอนใดก็เฮ็ดกินโลดมีปลาหมึกนำ อยากลวกกินคือมื้อนั้นก็เฮ็ดโลดเด้อ ญาติบ่ได้มาเฮ็ดให้คือแกงหน่อไม้เมื่อวานนี่แหละ <laughs> โดยเอาแนวกินมาไว้ให้น้องๆเพิ่นไปไว้ตู้เย็นก่อนบัดนี้ ซื้อผักมาไว้ให้น้องๆเพิ่นเฮ็ดกิน ซื้อปีกปลาหมึกนี่พี่น้องกับปีกเป็ดเนาะมาไว้ให้เพิ่นย่างกิน ปีกเป็ดก็2 กิโลพุ่นเด้พี่น้อง ปีกเป็ดไว้ให้น้องๆเพิ่นมักแล้วก็ ย่างกิน กับปีกปลาหมึกนี่โลนึง ซื้อมาไว้ เทื่อเฮามาสวยมาบ่ทัน ให้เพิ่นพากันเฮ็ดกิน มามื้อนี้ก็เป็นที่น้องเหลืออยู่2คนน้องถ้วยทองน้องเหลนหรือว่าพรก็ไปพุ่นเบิดพี่น้องเพราะว่าเพิ่นสิขึ้นโครงหลังคาอยู่พุ่นเนาะโอเคพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้เฮาสิจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันในคลิปต่อไปเด้อขอบคุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดี FC ทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปของเฮาตั้งแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณาสำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปแล้วสบายดี